ไม่ได้ปฏิบัติมาเพื่อเป็นตำแหน่ง แต่เรามารู้แจ้งจิตว่าเราคือธาตุชีวิตที่ไม่มีรูปร่างว่างเปล่าใสบริสุทธิ์มากๆ ในนี้ไม่มีรูปไม่มีนามมีแต่ความบริสุทธิ์ เราต้องการกลับบ้าน แค่นี้หน้าที่เรามีแค่นี้ เราต้องจงบอกตัวเองเสมอว่านี่จะเป็นชาติสุดท้ายแห่งเรา เราจงยิ้มให้กับโลกใบนี้เป็นครั้งสุดท้าย เราจงใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ให้ดีที่สุดเป็นครั้งสุดท้าย เราจงตอบแทนพระคุณบิดามารดาดูแลลูกครอบครัว ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเราให้ดีที่สุดเป็นครั้งสุดท้าย เราจงมองดูโลกใบนี้เป็นครั้งสุดท้าย แล้วเราจงยิ้มให้กับโลกใบนี้เป็นครั้งสุดท้ายทำประหนึ่งว่าเราจะได้อยู่จะในโลกใบนี้เป็นครั้งสุดท้าย มันจะเบา มันจะคลาย มันจะไม่ยึดสิ่งใด มันจะให้อย่างเดียวเลย มันจะมีแต่ความรู้สึกว่าอยากทำให้ดีที่สุด เพราะเราจะไม่มีโอกาสได้ทำหน้าที่นี้แล้ว มันจะมีแต่การให้ และมันจะบริสุทธิ์มาก มันจะไม่ต้องการสิ่งใดอะไรจากใครเลย ให้ได้หมด เพราะมันจะไม่มีโอกาสได้ให้แล้วจิตมันจะเบา จิตมันจะไม่มีความคิดความอยากความดิ้นอะไรเลย มันจะมีแต่ความรู้สึกว่ามันหยุดแล้ว เราจะไม่เกิดอีก นี่จะเป็นชาติสุดท้ายแห่งเรา จงเป็นแบบนี้ จงเต็มเปี่ยมภายในอยู่แบบนี้